ไม่เป็นไรหรอกหาใหม่หาใหม่
พูดน้อยอย่างมึงผู้ชายไม่คุย
เอา
แล้วกูชอบเขามากเลยเขาคือเทสกู
หาใหม่หาใหม่อย่างเงี้ยแหละ แต่ว่าสวยมากเงี้ยผู้ชายไม่ค่อยกล้าเข้ามาหา
ไม่น่าเลยไม่น่าสวยเลยมึง
อุ๊ย
น่าจะแบบไม่ต้องสวยมากอะ
อุ๊ย
แล้วตอนนี้กูสวยมากเลยอะมึง
อุ๊ย ฮะเลยเหรอ
เออ
พูดอย่างนี้ได้เลยเหรอ
กูคือเทสอะ ก็คือ ผู้ชายกลัวกูใช่ปะกูก็กลัวผู้ชายหล่อเหมือนกัน
เอ้
กูเข้าใจแล้วทำไมเขาบอกว่าไม่ต้องสวยมาก
ย เออเออ
เพราะตอนนี้กูสวยมากเลยอะมึง
อะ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  เลิศว่ะเลิศว่ะ
เขินอะ
เขินที่อะไรเขินที่เราอะไร
ถ้าใครยังโสดและรู้ว่าหน้าตาดีนะคะจีบได้ค่ะเพราะว่าโสดมากๆถึงแม้ว่าจะสวยนะคะแต่โสดค่ะ
สุด
น่าสงสารนะ
เอาแล้วเศร้าเศร้า
แล้วคนที่ เขาชอบกูกูไม่ชอบเขากูเป็นโรคแตกมากเลยอะมึง
อืมชอบคนที่เขาไม่ชอบเรา
เศร้าจัง
อืมเศร้าละเศร้าละเศร้าละ
เสียใจ
นี่มันเป็นปัญหาคนสวยชัดๆเลยนะเนี่ยฮะ
ถ้าไม่สวยเป็นแบบนี้ใช่ไหม มึงหรือว่ากูสวยอุปโลกวะกูหลอกตัวเองก็ว่าอีดอก แต่กูส่องกระจกกูก็สวยนะเอาจริง กูยังอยากเยตัวเองเลยเว้ย
อุ๊ย ฮะ เหรอเลยเหรอ